อ่าวันนี้ เราออกมาทำอะไรตอนนี้ร้อนๆนะครับบ่ายสามโมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปสยามกันนะครับที่ อ่าสยามสยาม saimcenter คือเขามีเปิด อ่าร้านใหม่นะครับเป็น ร้าน gashapon นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลย Day one นะครับว่าที่นั่นเขามีอะไรมาบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดินร้อน <laughs> อ่าตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ากันดั้มเบสแล้วนะครับก็ร้านเขาบอกว่าอยู่ข้างๆติดกับกันดั้มเบสเลยเดี๋ยวเราลองเดินหากันหน่อยนะครับตอนนี้เราเดินมาทางแบนเพสโต้ละ ฝั่งแบนเพสโต้นะครับหน้าเห็นละ อ่าอยู่ติดกับทางร้านแบนเพสโต้นะครับ อยู่ทางนู้นตอนนี้โอ้โหท่าทางคนจะเยอะนะ วันนี้เปิดวันแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อะไรนะครับ
แรกที่มันได้ถุงผ้านี่
ได้ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าซื้อสามพัน
อันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษครับ ก็คือทำแบบสอบถามแล้วก็แชร์ Facebook ทำสองอย่างนี้นะครับ
ซื้อหนึ่งพันบาทค่ะลูกค้ายี่สิบเหรียญ
แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ไขสุ่มหนึ่งครั้งครับ
แล้วก็ได้ถุงผ้าหนึ่ง หนึ่งคนต่อหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะอย่างสมมติว่าถ้าคุณลูกค้าแลกคนเดียวสองพันบาท
ตู้นี้ตู้เดียว
ต้องแลกพันหนึ่งใช่ไหมครับ ไม่ได้ถุงผ้า
ต้องแลก พันหนึ่งได้ถุงผ้าค่ะ อ๋อ แต่ไม่ถึงก็ได้ค่ะ
<laughs> เล่นเท่าไหร่ก็ได้
เนี่ยได้ค่ะ
ผมแลกพันหนึ่งครับ
ได้ค่ะ สแกนใช่ไหม
ครับผม
ทำสแกนที่หน้าตู้ได้เลยค่ะ คุณมนันใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบสอง อันนี้หนึ่งพัน อันนี้สิบเหรียญก่อนนะคะ
อันนี้ของของโปรโมชั่นมาเติมครับ
อันนี้ อันนี้อีกสิบเหรียญค่ะ
ยังอีกยังมี
ได้ถุงผ้าค่ะคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้คือเขาให้สิทธิ์นะครับถ้าเราวันนี้เรามาทำโปรโมชั่นเรามาในวันเปิดนะครับเขาจะมีแลก หนึ่งพัน บาทนะครับก็ จะได้รับถุงผ้านะครับของ นี่bandai กาชาปองเลยก็จะได้ทั้งหมดยี่สิบเหรียญ ตกเหรียญละ ห้าสิบบาทนะครับก็คือหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาจะมีค่าคือเท่ากับหนึ่งร้อยเยนนะครับอย่างเช่นตู้นี้เราหยอดสี่ร้อยมาเขียนสี่ร้อยใช่ไหมครับก็เท่ากับว่าเราใช้เนี่ยทั้งหมดสี่เหรียญ นะครับสี่ ห้าก็ยี่สิบเท่ากับสองร้อยบาท นะครับตัวนี้นะครับราคาก็ประมาณนี้ถ้าคิดง่ายๆก็ถ้านี่เป็นเงินเยนเนี่ยมันก็คือคูณด้วย ศูนย์จุดห้า บาทเอง นะ ทีนี้เราตั้งใจจะมาหยอดในเครือนี้ รู้สึกว่าจะเหลือแค่ลูกเดียวเป็นลูกใสแล้วชิบเป๋ง หมดนะครับ ตัวใสเราไม่ได้อยากได้ เราจะต้องรอเขาเติมนะครับอันนี้วันนี้ไม่ได้ไม่ทันไอ้นี้กันละ นะครับตัวตู้นี้ก็ไม่ทัน ที่เราอยากได้เหมือนกันเนาะ ตัวนี้เป็นรถครับนะครับของ Honda ครับตัวนี้เท่าไหร่ห้าร้อยเยนนะครับก็ห้าเหรียญ มีสามสีนะ อยากได้สีอะไรก็ สีไหนก็ได้นี่ไม่ไม่ได้ติดนะครับว่าสีอะไรก็ได้ นะครับ เอ๊ะหยอดยังไง
ตรงนี้
ต้องหยอดยังไงฮะ อ๋อเอา
จะฟังนี้
อ๋อด้านนี้ใช่ไหมฮะอ๋ออ๋อขอบคุณครับอ๋อต้องเอาเหรียญเข้าให้ตรงกันด้วยนะ อ๋อมันมีมันมีสัญลักษณ์อยู่นะ ขวา ได้มาแล้วเป็นสีน้ำเงินก็โอเคนะตามนี้เลย โอเคนะครับสำหรับ อันแรกนะครับ ก็ถือว่าโอเคอันนี้ได้ตัวที่อยากได้พอดี นะครับ ต่อไปเราจะดูซิว่าเรามีอะไรให้เรา บิดได้อีกนะครับ ก็มีข้างๆกันก็จะมีชินคาเมนไรเดอร์นะ แต่ว่าถ้าดวงเราดีบิดได้ชินเลยนี่ก็จะเวอร์เกิน นะครับแล้วก็มีเอเรียลแต่เอเรียลนี่เราไม่ได้ละ อ่า แล้วก็มีตัวนี้เป็น Mobile Suit Assembly นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าได้สองอันนี้ก็จะ perfect เป็นสไตล์นะครับกับ กับอันที่เป็นอ่า ยานนะครับถ้าได้ตัวนี้ก็สามารถเล่นคู่กันได้นะ ก็ดีก็เป็นคู่นี้ ไม่เอาดีกว่าเราไม่อยากได้ที่มันเป็นอย่างนี้แล้วเรามาเสี่ยงกับ ชินดีไหม ได้ วี หนึ่ง หรือ วี สอง ได้ตัวลายก็ยุ่งเลย เราจะดูซิ เออดูไม่ออกนะ เราจะเล่นตู้ห้าร้อยก็จะเล่นได้ไม่เยอะนะฮะ ลองดูซิ หัวบัสตอนนี้ไอของ อันนี้นะครับที่เป็น Exia นะครับ Exia ยังมีของอยู่ แต่ว่า เราไม่ได้อยากเก็บหัวบัสอะ <laughs> ใครอยากเก็บตุ๊กแกไหม <laughs> ตุ๊กแกนี่ห้าร้อยเยนทีเดียวเลย อ๋อ มีพวกของน่ารักน่ารักก็เยอะนะขอโทษครับ อันนี้ครับแมวในกล่อง
เสร็จแล้วเข้าแล้วก็เข้าไปแชร์โพสต์แรกได้เลยครับ
แมวนั่งในกล่อง สามร้อยเยนก็โอเคนะ มาลองดู นี้เราถามว่าเราได้กล่องไหนเนี่ย ก็ อันไหนก็ได้นะ สามร้อยเยนนี่ ร้อยห้าสิบบาทอ๋อแล้วก็มีมูลค่าให้ดูนะครับก็ประมาณ อ่ะ ลองดูนะครับ สามร้อยเยน ไม่ลดเดี๋ยวไปว่ากันนะครับตัวไหน อันนี้เป็นของ Spy Family นะ เป็นเซตนอนนะครับ ตอนนี้ถ้าเก็บก็ต้องเก็บให้ครบนะไม่มันจะยุ่งเพราะว่าเรา ได้ตัวใดตัวหนึ่งมามันก็จะเฉยๆ อ่าเดี๋ยวมาดูตู้นี้ดีกว่า อันนี้คือตู้ present ของเขานะครับดูกันหน่อย เห็นไหม เขาก็ present ของได้น่ารักเลยนะ นี่ snowball นะครับของ Spy Family นะครับ อ๋อเขาบอกใส่น้ำได้จริงๆด้วยนะ แล้วก็คงเขย่าแล้วก็มีเกล็ด แต่ข้างในเป็นภาพนะ อ่าก็จะเป็นสแต็กเยอะ อ๋อโซนนี้จะเป็นโซนสองร้อยเยนนะครับ โซนไม่แพงนะ โซนสามร้อย สามร้อยเยน อันนี้อันนี้อันนี้ตลก อันนี้เป็นพิซซ่านะ พิซซ่าถาดจิ๋ว <laughs> อันนี้ของคาถาของการ์ดแคปเจอร์ซากุระนะครับ กับพวกสมุดเขานะครับ สมุดเก็บการ์ดนะ ใครที่ชอบเรื่องนี้ก็โอเคนะ สี่ร้อยเยนนะครับ อันนี้ อันนี้ทาโกยากินะครับ ของกินเบโก้นะครับ ก็เป็นร้านทาโกยากิข้างล่างก็มีขายนะ ฝั่งสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ <laughs> เราจะเอามาทำไมเนี่ยเป็นพวงกุญแจหรอมั้ง น่าสงสัย สามร้อยเยน เอาพวงกุญแจจริงด้วย สงสัยเราจะอยู่ฝั่งนู้นซะมากกว่าครับ เอ้ย นี่นี่ เป็นพวก iconic ของดราก้อนบอลนะครับ ดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับ ก็เป็นดราก้อนเรดาร์ เมฆพิเศษ ฟรีเซอร์ แล้วก็ซากเซลล์นะครับ แต่ว่า เฮ้ เรา จะเอาไปทำอะไร จริงได้ดราก้อนเรดาร์ก็ดีนะ แต่เราคงไม่น่าจะเฮงขนาดนั้นนะครับ คิดไปคิดมานี่จะคุ้มไหมวะ เดี๋ยวไว้ก่อนไปดูก่อน อ๋อ อันนี้น่าสนใจนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์ เดี๋ยวรอเขาหยอดก่อนนะครับ นี่ไงตัวที่เป็นบอลของวันพีซนะครับ ห้าร้อยเยนนะ จะรอเขาเล่นก่อน อ๋อสแลมลิลูมุนี่ก็ดีนะ หมดยังยังมีอยู่นะ อันนี้สามร้อยเยนนะครับ อันนี้คือเราได้ตัวไหนก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ ลองดู ริลูมุนะครับ สามร้อยเยน อ่า ได้ตัว ครับผมอ๋อ ได้เป็นริลูมุแบบเวอร์ชั่นปีศาจนะครับ แต่อันนี้ นี่ไงนี่ไงชุด ชุดของโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับ จริงๆอันนี้ก็สวยนะ เอ๊ะมีเครื่องประดับด้วยเหรอ ไม่น่ามี มีแต่ชุดนะครับ กับไม้แขวน อันนี้มีแต่ชุดกับไม้แขวนนะครับ ขอบคุณนะครับ อืม ของบูล็อกนะครับ ก็เป็น stand ตั้งเหมือนกัน พวก stand กับ strap ที่เป็นพวงกุญแจนี่ผมเฉยๆนะ ผมอาจจะไม่ได้หยอดไปนะครับ ฉากอะไรพวกนี้ผมชอบที่เป็น figure มากกว่า อันนี้เราอาจจะไม่ได้หยอดให้เพื่อนๆดูนะ เอ๊ะอันนี้เราจะเติมระหว่างวันไหมครับ
เออจริงๆมีเติมไปหลายรอบแล้วเลยค่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อ๋อมันมีหัวบัสของนิวอ่ะ มันจะหมดแล้วมันเหลืออยู่ลูกเดียวไปใส่บางผม
ตัวไหนนะคะเดี๋ยวหนูแจ้งทีให้
หัวโทษโทษทีนะครับ ตัวนี้ ที่เป็นหัวของกันดั้มตัวเนี้ยครับ
อ๋อเดี๋ยวหมีแจ้งให้นะคะว่ามีไหมวันนี้แบบ
ครับ ครับขอบคุณ ของเยอะคนเยอะ เยอะกว่าที่คิดโอ้โหเยอะมาก ยินดีด้วยครับ ก็ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีเติมนะ ต้องดูว่าคนนี้บอกเติมหลายรอบแล้ววันนี้คนเยอะมาก นะครับ ก็หมดหมดไปหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้เราเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ดูสิสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ก็หยอดห้าร้อยกับสามร้อยได้อย่างละรอบนะครับ
คุณพี่ค่ะ
ครับ
เท่านี้แล้วเลย
โอ้ขอบคุณมากครับ
สำหรับ item นี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาครั้งหน้าแล้วกันขอบคุณนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
ก็หัวบัสหมดนะครับเหลือแต่ตัวใส เพราะฉะนั้นเราก็ข้ามไป เดี๋ยวเรามาหาสามร้อยเยนหยอดกัน สามร้อยก็ต้องมาโซนนี้สินะ เอาเป็นพวกแมวแล้วกัน เพราะยังไงเราก็ชอบอยู่แล้วนะครับ เรามาดูโซนสามร้อยดีกว่า เอออยู่ตรงชั้นตรงกันดั้มเบสเลยขึ้นมาเลย อ่าอ่าอ่า โอ้เยอะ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 สนุกดี <laughs> เออเอออ่าอ่าโอเคโอเค เมือง อันนี้นะครับเป็นชายผู้ไปขี้ใหม่ละ <laughs>
นี่นี่นี่
เป็นไงคนเยอะกว่าที่คิดไหม
แล้วมีอะไรอ่ะ
ก็เป็นกาชาปองพวกตู้หยอดขายแต่ว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของ bandai เขามา
นอ
ทำเองเออ
โอ้ย
แต่จริงๆเมื่อก่อนมันเราเห็นตามห้างใช่ไหม
อืม
เออก็คือของ Big One อ่ะเขามาแล้วเขาเช่าที่ลงของเขาเอง
เออ
เออแต่ทีเนี้ยเขามาเปิดเป็นสาขาแบบ
อ๋อก็คือโซนนี้เลย
จริงๆเลย ใช่
แล้วถ่ายไปยัง
ใช่ ถ่ายแล้วถ่ายไปแล้วตอนนี้ตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่แปดร้อยแปดร้อยเยน แต่ถ้าแยกหลักๆอ่ะมันจะมีโซนทางนู้นเป็นโซนที่เป็นการ์ตูนใช่ป่ะ
อืม
เออพวกมีลิขสิทธิ์อ่ะการ์ตูนดังๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็จะสี่ร้อยถึงห้าร้อยเยน
อืม
ทางนี้ก็จะเป็นตู้พวกของเด็กเนี่ยโซนของเล่น
เกอร์บอยเห็นแล้ว
เกิร์ดเกิร์คิดอะไรเงี้ยเด็กก็จะเป็นพวกแมวหมูนกอะไรพวกเนี้ยพวกนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ก็จะถูกหน่อย
เออ เออกูก็งงเข้าไปปักชื่อกูไว้แล้วว่ากูต้อง
บอยใช่ไหม
ยกไปเลยใช่ไหมตู้นี้
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวกูกูเหลืออยู่เดี๋ยวกูจะหยอดตู้สามร้อยเยนกับห้าร้อย แต่ทีนี้สามร้อยกูลังเลว่ากูจะหยอดอะไรดี
อืมมดแดงมดแดง
สามร้อย มีอันนี้ก็ตลกดี
โอ้โห
<laughs> เป็นแหวน
อืม
มันเป็นปริศนาไว้แบบ
อ๋อ
ว่าเราจะแกะบล็อกนี่ออกมายังไง
อ๋อ
อ่านี่อันนี้โอเคนะ
อืมอืมอืม
อ่านี่หยอดสามร้อยเยน
โอ้คิดได้
แล้วก็แล้วก็เหรียญมันเป็นเหรียญเฉพาะนะเว้ย
อ๋อโอ้ก๊อปปี้ได้ไหมนะ
ไม่รู้เหมือนกันมันต้องมีมันต้องมีร่องอ่ะ
โอเซเว่นเอ๊ะทำไมเป็นเซเว่นวะ
ตู้อยู่ตามเซเว่นมั้ง
อ๋อเหรอ
เออแล้วล็อกมันต้องต้องหยอดให้ตรงล็อกไม่งั้นมันจะหยอดไม่เข้า
อ๋ออ๋อเข้าใจ
ตอนแรกกูมากูหยอดได้เป็นครั้งแรก อันนี้เป็นตู้บล็อกปริศนานะครับ ไปดูซิว่าจะได้อะไรนี่จริงๆอะไรก็ได้ได้ได้เลเวลสามก็จะดีสนุกหน่อย
อืม
ก็เป็นกล่องสุ่มเล่นนะ
ไอเชียได้เลเวลหนึ่ง
ก็อันนี้อะง่ายเลย
อย่างนี้ใครก็เปิดได้สิวะ ไม่รู้ของอะไรเป็นไร
อืม
อ่ะ ที่เหลือเดี๋ยวไปหยอดตู้ห้าร้อยเยนทางนู้น มันมีตู้แฮร์รี่พอตเตอร์อันนั้นก็สวย
อืม
ขอโทษนะครับ เนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเผื่อชอบ เอาสิ เนี่ยเป็นพวกไอ iconic ของในเรื่องนั้นเลย
โอ้ยเหรอ กันดั้มไม่น่าสนใจเหรอ
กันดั้มมันยุ่งตรงที่ว่าถ้ามันได้ตัวที่เราไม่ชอบอะสิ
อ๋อเองอย่างนี้ให้เป็นต้น
เออมันมันต้องเลือกมันต้องเลือกกับสมมติได้ได้ part อาวุธอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อืมให้แกะได้ปะ
ไม่บ้า
เฮ้ยทำยังไงเปิดได้
เปิดเติมได้เปิดเติมได้
อ๋อ
แล้วก็มีอันนี้ก็จี
เฮ้ยนี่จะหมดแล้วนะเฮ้ยเหลืออันสุดท้าย เฮ้ยเหลืออันสุดท้ายเลยว่ะสนว่ะ
อันนั้นอะไรต้องดูก่อน
สีเขียวเขียว เห็นมั้ยนี่มาดูตรงนี้
เห็นละเห็นละสีเขียวน่าจะใช่ไอ้นี่มั้ง
แล้วถ้าเราเอาไปฉายส่องเงี้ยได้ปะนี่มึงดูเหลี่ยมนี้ดิ
เห็นละเห็นละ
อ้วนนี้เหรอ
กล้วยนี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ทีนี้กูไม่ได้ชอบมันอะดิ
มีสิทธินะ อ๋อเหรอเงี้ยเหรอ
<laughs>
เนี่ยชัดเลย
เนี่ย มีดราก้อนบอลเนี่ยไหม
อืม
แต่ คือพวกเนี้ยคือถ้าเราไม่ได้อันที่เรา เขาเรียกอะไรที่เราไม่ได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม นี่อันนี้เป็นการ์ดเหรอ
อันนี้เป็นโปสเตอร์ใช่เป็น stand ตั้งพวกโป้สเตอร์พวกหุ่นเก่า
โอ โหตัวเนี้ยเก่ามากเลย
กีเดียน
จำไม่ได้หรอไม่รู้ชื่อเลย
กีเดียนกีเดียน นี่ก็สวย
อืม
ไอชินคาเมนอ่ะมันมีวี
เออ
หนึ่ง วี สอง แล้วก็มีกี้กี้สองตัว
อืม
อัตราส่วนในการได้ของก็
ยาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่นี่ซื้อยกลังไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่า
เฮ้ยนี่ก็อันสุดท้าย
เนี่ย ใช่ใช่แต่มันเป็นกูเข้าใจว่ามันเป็นอันใสเป็นอันนี้แต่กูอยากได้อันนี้
โอ้ อ๋อเหรอ
ซึ่งมันไม่น่าใช่ไง ใช่ไหม มันน่าจะเป็นตัวนี้ไง
อืมดูแล้วน่าจะใสว่ะ
อืม ใช่ใช่
ก็สวยนะใสอ่ะ
ก็ถ้าใครอยากได้ใส่ก็โอเคแต่เราไม่ได้อยากได้ใส่นะแซ่ สองสอง
อืม
ไอตัวที่อยากได้ก็หยอดไปจะหมดละ
เนี่ยเหลืออันสุดท้ายเลย
ก็มันใสไงเรา
ดีไม่ดีไม่ใช่
<laughs> ใช่
มองแมง
โดเรมอนกินนะนี่ทาโกยากิอ่ะ
โอ้ตัวเล็กนิดเดียว ไข่เล็กอ่ะ
เออนี่สามร้อยเยนเอง
อืม โอ้ยเขาเอามาให้ <laughs> โอ้ได้สับประหลาดมาเซ็งเลย
ใช่ ใช่ใช่อันนี้ยิ่งยากใหญ่เพราะโอกาสที่สัตว์ประหลาดแม่ง มีหนึ่งหนึ่งในไอ้กาดไดมอนแดงหนึ่งในสี่
อืมว่าหลักๆว่าคนคนไทยชอบอย่างนี้นะ
ลุ้นใช่ไหม
ลุ้น
กูหอตู้แถวนี้แหละแต่ว่าคนเยอะ
โอ้กูไม่อินด้วยเลย โอ้
ก็อยู่ที่ว่าเราอยาก
ตามไม่ทัน
เราชอบ character แบบไหนแต่ตรงนู้นก็เป็นพวกแมวพวกอะไรอย่างเงี้ย พวกขนมขนมอะไรเงี้ย
อืม อืม
ใช่ไหมสองในสี่นะเว้ย
อืม
เออมึงว่าดวงมึงดีถ้าขนาดได้สองในสี่ป่ะล่ะ
อืมดูสวย
เออ
มันคือเท่าไหร่บาทเท่าไหร่บาทนะ
ขึ้นหนึ่ง ห้าร้อยเยนก็สองร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
คือถ้าได้สองอันเนี้ยอันไหนก็ได้
โอ้ถ้ารู้จักเขานี่เนาะเอามาแล้วก็มาแบะออกก็เลือกได้เลยเนาะจ้า
เอาหนุ่มเย็บผ้าก็ได้อันนี้น่าจะเป็นงานชุดผ้าแต่เท่าที่ดูนะ ตุ๊กตาผ้า ก็อันไหนก็ได้เหมือนกันอันนี้ไม่เป็นไรได้โกโจก็โอเค โกโจจะอยากได้น้อยสุด มันมันยุ่งตรงมันก้มเลยนะ หยอดยากนะสำหรับคนที่ต้องคอยก้มนะครับ เขาบอกว่าออกแบบมาให้สำหรับเด็กหยอดมันก็เลยต้องต่ำ ฉะนั้นอย่างผู้ใหญ่ก็จะต้อง ก้มเยอะนะฮะ อ่ะมาดูว่าได้อะไรไหมจ๊ะ ชุดชมพู ได้นี่ได้นี่ได้นี่ก็โอเคได้โอเค เป็นตัวรองนะครับแต่จริงๆถ้าได้ตัวเอกก็จะดีนะ ก็ตอนนี้เหลือ เศษอยู่หนึ่งเหรียญ เหลือเศษหนึ่งเหรียญก็ ต้องแลกเพิ่มอีก สี่เหรียญ อีกสองร้อยเหรอโอ้โห ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
ที่นี่มาแล้วเนี่ย ได้เหรียญได้แบงค์ย่อย
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับอีก ห้าร้อยเยน ห้าร้อยเยนสุดท้ายเราจะเอาอะไรดี เราจะชินคาเมนหรือเราจะกันดั้ม สายหลักดี ห้าเหรียญสุดท้ายเนี่ย ผมว่า เราควรเล่น ลายสายที่เรา ไปเสี่ยงลายกันดั้มสายหลักที่เราชอบดีไหม
อ๋อก็น่าจะดีนะไม่งั้นมึงจะไปเอาอะไรอ่ะไม่งั้นก็กลายเป็นเดี๋ยว
หรือชินคาเมนอะไรเงี้ย
ไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นไปเปิด ซีรีส์ใหม่เริ่มสะสมใหม่ก็วุ่น
เอาหัวกันดั้มแล้วกันอะ หัวเอ็กเซียก็ได้ หัวเอ็กเซียก็โอเค ขอให้ได้หัวหลัก อันนี้หัวเอ็กเซียก็อันไหนก็ได้ นะ เดี๋ยวเราลอง ดูนะจ๊ะ หัวเอ็กเซีย ชับ อ่ะได้หัวหลักได้สี สีปกตินะครับก็ได้นี้ได้ตัวนี้เลย ก็โอเคก็โอเค ครบวันนี้ เย่เย่เย่ โทษนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย